นั่นก็คือแกงเห็ดค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือเห็ดค่ะ มีเห็ดสามอย่างนะคะ มีเห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ แล้วก็ฟักทอง ข้าวโพดอ่อนค่ะ ที่เห็นใบนี้นะคะ แพรวไม่รู้จักชื่อแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกะเพราแต่ว่าหอมกว่าอีกค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะ น้ำใบยะนางค่ะ สามารถที่จะไปซื้อได้จากที่ตลาดถุงละสิบบาท ทำได้ตั้งสามครั้งสี่ครั้งนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ใส่น้ำใบยะนางลงไปในหม้อของเรา เราก็ใส่น้ำเปล่าไปในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ น้ำใบยะนางเนี่ยจะมีกลิ่นที่เหม็นเขียวมากเลยนะคะ แต่การที่เราผสมน้ำเปล่าลงไปในปริมาณที่เท่าๆกันกับผักใบเขียวนี้เนี่ยค่ะ ทำให้ไม่ได้กลิ่นของน้ำใบยะนางเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกใส่ผักที่สุกยากแล้วก็ดูแข็งๆก่อนค่ะ ซึ่งในที่นี้ก็คือข้าวโพดอ่อน ผักดอกไม้แล้วก็ฟักทองค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้น้ำท่วมมันเลยนะคะ คลุกเคล้ากับน้ำค่ะ วันนี้หิวเยอะค่ะ ก็เลยใส่ซะเต็มที่เลยค่ะ ถ้ามันน้ำแห้งอย่างนี้เนี่ยนะคะ เราก็อาจจะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสใหม่อีกรอบนึงด้วยน้ำปลา น้ำตาล หรือว่าจะใช้รสดีก็ได้ค่ะ จริงๆเนี่ยควรที่จะใส่พริกสดตำๆให้ละเอียดด้วยนะคะ แต่เนื่องจากว่าแพรวเนี่ยเป็นโรคกระเพาะขั้นวิกฤตเลยค่ะ ก็เลยทานเผ็ดไม่ได้คงจะตลอดชีวิตเลยมั้งคะ แต่ว่าถ้าใส่พริกเนี่ยจะอร่อยขึ้นมากเลยค่ะ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลตามปกติเลยนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งมันนิดหน่อยค่ะ ประมาณใส่ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ มันจะทำให้น้ำหนืดหน่อยๆเวลารับประทาน เพิ่มความอร่อยมากขึ้นค่ะ การใส่แป้งนะคะ จะละลายน้ำแล้วค่อยเทใส่หรือว่าจะรีบตักใส่ลงไปเลยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใช้วิธีเดียวกับแพรวเนี่ยต้องรีบคนนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยแป้งมันเนี่ยจะสุกกลายเป็นวุ้นใสค่ะ เพิ่งนึกได้ค่ะว่าถ้าจะเพิ่มความอร่อยเนี่ยเราต้องใส่ผักชะอมลงไปด้วยนะคะ ก็จะยิ่งช่วยให้กลิ่นมันแบบว่าหอมยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ พอผักทุกอย่างดูสุกได้ที่แล้วเนี่ยนะคะ เรา เราก็ปิดไฟ ปิดไฟค่ะ แล้วก็เอาผักอันนี้เหยาะได้เลย จากนั้นก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเห็ดเลิศรสของเรา น่าทานแล้วก็ดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ เห็นมีคนบอกว่าถ้าวันหนึ่งทานเห็ดได้สามอย่างเนี่ย จะทำให้อายุยืนค่ะ แล้วแถมรสชาติยังดีอีกด้วยนะคะ อย่าลืมนำไปทำตามนะคะ